สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Suritpreeya Pruksanubal ชื่อเล่นชื่อเจียอ้าย อายุ สิบเอ็ด ปี เล่นอยู่คลาส C Girl ค่ะ ก็เมื่อวานตีลบหก วันนี้ตี even ค่ะ เมื่อวานตีเข้าไปใกล้ธงได้หลายหลุมก็เลยมีโอกาสพัตต์เบอร์ดี้ได้เยอะ แต่วันนี้เอ่อเหล็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พัตต์ก็พัตต์ไม่ช่วยเท่าไหร่ ก็เลยได้เบอร์ดี้ไม่เยอะ แล้วก็ตีสกอร์แย่กว่าเมื่อวานนิดหน่อยค่ะ ก่อนมาก็บอกตัวเองว่าเล่นเกมของตัวเองไม่ต้องไปสนใจคนอื่น คนอื่นจะได้เบอร์ดี้หรือได้อะไร เราก็อยู่โฟกัสของตัวเองพอค่ะ เอ่อ ก็ดีใจค่ะ แต่ก็ต้องกลับไปพัฒนาอีกเยอะค่ะ ปกติก็ซ้อมทุกวันอยู่แล้ว แต่ก็จะหาข้อผิดพลาดที่เยอะๆหน่อย แล้วก็ไปเน้นจุดนั้นก่อน แล้วพอไปแข่งอีกทีก็ดูว่าอันนั้นพัฒนายัง ถ้าพัฒนาแล้วเราก็ไปฝึกอันที่ยังด้อยที่ทำสกอร์ไม่ได้เยอะ ขอขอบคุณโปรมิกที่ช่วยดูสวิงกับ short game ขอขอบคุณโปรแก๊ปที่มาช่วยเหลือทุกอย่าง เช่นสวิง เอ่อ มาดูพัตต์ ขอขอบคุณพ่อที่ช่วยพาไปซ้อมตลอด ขอขอบคุณแม่ที่ เอ่อ เตรียมอาหาร เอ่อ จ่ายค่าสมัคร แล้วก็ช่วยให้กำลังใจตลอดค่ะ